Good morning ครับทุกท่าน วันนี้เนี่ยมี mission ก็คือว่าเดี๋ยวต้องไปจตุจักร คือจริงๆอะผมจะไปจตุจักรตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ แต่เนื่องจากว่า ไปฉีดวัคซีนมาเมื่อวันจันทร์แล้วก็ เป็นไข้ครับ เป็นไข้กันไปตามระเบียบนะครับ ส่วนใหญ่คนที่ฉีดแอสตราก็ น่าจะเป็นไข้กันส่วนใหญ่นะฮะตอนผมฉีดเข็มแรกเนี่ยคือเป็นไข้ไป 4-5 วันเลยนะ แต่ว่า พอเข็ม2เนี่ยก็เหลือแค่วันเดียวแล้วก็ดี ดีแล้วไม่อยากป่วยนาน นะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ไปจตุจักรแล้วก็กลับมาเนี่ยมีนัดรับต้นไม้กับเพื่อนนะครับ เป็น บอนสีด้วย ก็เดี๋ยวไปดูว่าเป็นต้นอะไรกันนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าได้ดูมันต้องแบบโอ้โหสุดยอดมากต้นเนี้ยก่อนไปเนี่ยผมติดมากๆเลยนะครับ คือการกินกาแฟ เพื่อนๆกินกาแฟกันไหมครับ ถ้าใครกินก็ไปกินกาแฟกัน กินดีกินดีครับ ผมเป็นคนชอบกินกาแฟคั่วเข้มนะครับ กลางไปเข้มได้ แต่ถ้าอ่อนไปกลางเนี่ย ผมรู้สึกว่า มันไม่ตื่นอะ <laughs> อย่างเงี้ยตื่นแน่นอน ชอบ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จตุจักรเลยแล้วกันนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็ถึงจตุจักรเรียบร้อยแล้วนะครับโหคนโคตรเยอะ คือวันนี้มันเป็นวันหยุดด้วย เหมือนมาผิดวัน คนเยอะจริงๆครับ ก็ เดี๋ยวไปดูว่ามีต้นไม้อะไรน่าดูกันบ้างนะฮะ ตอนนี้เนี่ยผมกำลังเดินมาที่หน้าทางเข้า ด้านหน้าจตุจักรนะครับ ก็ใจเนี่ยอยากได้ไม้ต้นหนึ่งที่มันเขาเรียกว่าเป็นอโกนิมานะครับ สามสี ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีไหมนะครับ ชายชนนะครับ ชายชน ชายชนต้นเล็กเท่าไหร่อะครับ
อันนั้นข้างในอ่ะ 5,500แล้วก็ต้นกลาง 4,000ต้นข้างหน้า
ครับ
1,800ครับ
แล้วต้นอันนี้เท่าไหร่
อันนี้ 15,000ครับ ต้นใหญ่ มีหัวนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ ด้านหน้าเรานะครับ ก็ มวลมหาประชาชน ก้านส้มเท่าไหร่อะครับพี่
15,000ค่ะ ต้นใหญ่มาก
สวยมาก
สวยมากค่ะ ดูทุกวันสวยทุกวัน
<laughs>
<laughs> ไม่ไปก็อยู่ชื่นชมเนี้ย อยู่ให้ชื่นใจ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ดูกันต่อครับ บอนกระดาษด่างนะฮะ หรือว่า
สอบถามได้นะคะ
โอกินาว่า อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
บอนกระดาษด่างค่ะ
อ๋อ ต้นเท่าไหร่
เซลล์แล้วค่ะ จาก12,000เหลือต้นนี้8,000ต้นนี้7,000ต้นนี้6,000
อืม สวยมาก
เซลล์ ลดกระหน่ำ
<laughs> โหสวยมาก
สวยค่ะ ด่างวากิวอันนี้ ต้นเนี้ย
ครับ
อันนี้ half ด้วยวากิวด้วยนะคะ ต้นเนี้ยสวย 7,000ถูกมาก
อืม
แล้วก็จะมีหน่อแล้วค่ะ
ปิดไหม
ครับผม
ปิดไหม <laughs> โอเค มีคนปิดแล้ว สามต้นเลยไหมคะ
กลับก็เลยตัวเองลดอีกได้ไหม
ได้ถ้วนจริงๆ
เหรอ
อันนี้คือได้ถ้วนจริงๆถ้วนจริงๆบอกเลย
อีกนิดนึงไม่ได้แล้วใช่ไหม
อันนี้ได้ถ้วน
นึกว่าจะได้อีกสัก 1,000อะไรอย่างงี้
ว้ายไม่ได้จริง
ขอบคุณนะครับ
เมื่อกี้ไม่ได้บอกขอโทษทีนะคะ
<laughs> ครับไม่เป็นไรครับเขาซื้อไปแล้วไปกันต่อโหดู
ไม่ได้บอก
ดีนะครับผมเอารถไปจอดที่อื่น คนเยอะมาก โอ้นี่ไทยคอนต้นเล็กครับ โห เริ่มที่ 5,000 นะครับไทยคอนต้นเล็ก กล้ามกุ้ง 20,000 สุดยอด วันพุธนี่คนเยอะจริงครับ
ไม่มีวันนี้ไม่มี
มันตรงกับวันหยุดด้วยคนเลยเยอะ
ทุกคนคะ
เงินไหลมา ต้นเงินไหลมานะครับซิงโกเนียม อัลโบ600 บาท ยังไม่เจอนะครับเป้าหมายต้นไม้ที่เราอยากได้ หายากจริงเลย โอ้ เบอร์มาร์กนะครับต้นนี้ 10,000 อ๋อ 4,000 เบอร์มาร์ก 4,000 นะครับ อัลโบเท่าไหร่ครับพี่
โอ้ครับพี่หลายราคาครับพี่18,000 20,000 18,000 18,000 15,000แล้วก็เท่าไหร่นะ
23,000 10,000 26,000
เป็นตัวอันนี้ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์เลยครับฮอลแลนด์ทุกตัวเลยครับพี่
อืม
แล้วก็ออเรีย38,000แล้วก็55,000ออเรีย
ครับผมออเรียนะครับ อันนี้เป็นฮอลแลนด์ มอนสเตอร่าฮอลแลนด์ ขอบคุณนะครับ แก๊งชายชนนะครับ ขอถ่ายหน่อยนะครับขอถ่ายหน่อยนะครับ นี่ชายชนนะครับสวยมาก รู้สึกว่าจะเริ่มที่ 7,000 ถึง 8,000 ด้วย ชายชน นี่เป็นบอนกระดาษด่างนะครับ นี่ฟาโลต้นเล็กนะครับดูฟาโล หน้าเขายังไม่ออกนะ นี่ เงินไหลมา ด่างเหลืองอันนี้เงินไหลมาด่างเหลืองนะครับ ผมเจอของดีฝั่งนู้น ตามมาตามมา นี่กล้วยอะไรเอ่ย นี่น่าจะเป็นกล้วยน้ำว้าค่อมนะครับ นี่หน้ากากฟาโลนะครับ โอ้โหสวยมากเลย โคโลคาเซียนะครับฟาโล สวยมาก โอ้มีชายชน นี่ นางกวักเท่าไหร่อะครับ 10,000 สวยมากเลยครับ มีต้นนางกวักนะครับ โอ้ บอนกระดาษด่าง ต้นเบลเลอร์เลยครับผม นี่สวยมาก ต้นชายชน ครับผม โอ้มีชายชนต้นเล็กนะครับ นี่กระดาษด่าง ต้นนี้ 2,500 ต้นนี้ด่างเยอะหน่อยก็ 3,500 นะครับ สวยมากสวยมาก อันนี้เขาชื่ออะไรนะครับ
นางไหมค่ะ
นางไหม ต้นนี้บอนนางไหมนะครับ นี่พาราโซ พาไลโซเท่าไหร่ครับ
3,500
3,000 ลายสวยมากเลย
นั่นเป็นน้ำว้า
ขอบคุณนะครับ
ต้นนี้เป็น
ไว้ในนี้นะ คืน ขอบคุณครับ เฮ้ยนี่ไงนางไหม โอ้ต้นใหญ่
อันนั้น700จากพิสแปน
นางไหมเท่าไหร่อะครับ
ต้นนี้มีเจ้าของแล้วค่ะเขาฝากไว้ ปล่อยไป 3,000
อืม
1,500
โอ้มีต้นน้อยด้วยขอจับหน่อยนะครับ
จ้ะ
นางไหม ขอบคุณนะครับ มาร์กไว้ก่อน1 ล้านเมื่อกี้เราเจอนางไหมต้นเล็กแล้วครับ 1,500 แต่ว่าสวยโอเคใช้ได้เลย ถ้าร้านอื่นไม่มีเดี๋ยวเรากลับไปซื้อกัน นางไหมเท่าไหร่อ่ะ นางไหม 1,500 บาท ขอบคุณนะครับ สวยมากออมญี่ปุ่น ออมญี่ปุ่นเท่าไหร่อะครับ ออมญี่ปุ่นต้นละ 2,000 นะครับ
อับสรสวรรค์เท่าไหร่พี่
อับสรสวรรค์ 22,000 ครับ แต่ถ้าสนใจจริงพูดคุยได้ครับ ลดได้ครับ
อันนี้ชื่ออะไรนะ
ธาตุบางแก้วครับตัวนี้ธาตุบางแก้วครับเป็นตัวท็อปอีกหนึ่งตัว ที่คนกำลังหาเก็บสะสมอยู่ครับ
ครับผม
นั่นเนี่ยธาตุบางแก้ว
ธาตุบางแก้ว ลายสวย
ใช่ครับ เป็นลายแล้วก็หน้าที่คนเขากำลังตามหากันครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ได้กลับมาอีกรอบก็ได้ครับเดินดูก่อนได้ครับ
ครับ พี่อัธยาศัยดีมากเลย เมื่อกี้เราเจอไม้บอนแบบ ตัวท็อปอะ หลักหมื่นที่เราทำคลิปไปครับ เท่าไหร่ครับพี่
นี่หลายราคาครับผมอย่างนี้ 2,500 ครับผม ส่วนใหญ่ครับ
นางไหม
อันนี้ก็ 1,500 แล้วก็ 1,000 สองต้นนี้700
เดี๋ยวเรารีบไปซื้อนางไหมร้านนู้นก่อนดีกว่าครับ นางไหมลดได้ไหมครับพี่
ได้ครับเอาไป 1,300 ครับ เป็นไงครับลดทีเดียว200ครับ ลดไปเลยครับเอาไปเลยครับ 1,300
อีกนิดนึงได้ไหมฮะ
เอาไป 1,200 ครับ เป็นไงถูกใจไหมครับ
ถูกใจ
เอาไปเลยครับคุณแม่ลดให้น้องเหลือ 1,200 เลย
ถ้า1,000ได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับ
<laughs> ตอนนี้นะครับนางไหม ผมโอนนะครับ
ได้จ้ะนี่เลยจ้ะ
นี่ไงก็ดูเดี๋ยวผมเหลือกับผมสุบัติ
เลี้ยงไม่ยากนะครับ
ไม่ยากค่ะน้ำไม่
นี่ดูกระดูก
แต่เขาต้องอยู่ใต้แสแลน
พี่ดูนี่อะไร
อยู่ใต้สแลนได้แต่ต้องมีแสงด้วยนะคะ อย่างนั้นเลยเลี้ยงง่ายมาก
โอเค
ต่อให้ใบมันไม่เหลือ ช่วงทิ้งไปอ่ะมันก็จะงอกขึ้นมาใหม่
ให้ดูก็คืออะไร
ไม่ตาย
มันน่าจะ
โอเคครับขอบคุณนะครับ
เห็นไหมเนี่ยมันคิดเหมือนกันเลยเนี่ย
นี่มันบ่อเงินนะพี่ว่า
ไม่รู้เหมือนกันที่เป็นบ่อเงิน
ดังอ่ะ
บ่อเงินครับ
ได้มาแล้วนะครับผม นางไหม อยู่บนรถแล้วนะครับก็เดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่าคนเยอะมากๆเลยจตุจักรนะครับวันนี้เป็นตรงกับวันหยุดด้วยก็อย่างที่เห็นนะครับเราได้ต้นนางไหมมา1ต้นนะครับก็เดี๋ยวไปเปิดกันที่บ้านว่าลักษณะต้นเขาเป็นอะไรยังไงนะแล้วก็พอดีว่าเพื่อนเนี่ยโทรมานัดแหละว่าจะเข้ามาแล้วนะครับรีบกลับไปรับต้นไม้อีก1ต้นกันดีกว่านะครับไป ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับก็ตรงนี้เป็นโรงเรียนที่บ้านของผมเอง ก็ที่ค้างไว้คือไปเอาต้นไม้กับเพื่อนใช่ไหมฮะผมเอามาแล้วเดี๋ยวไปดูว่าเป็นต้นอะไรนะครับบอกเลยว่าต้นเนี้ยโหเซอร์ไพรส์มากๆแล้วก็ นางไหมให้ดูว่าเป็นยังไงนะฮะต้นจริงว่าลักษณะใบแล้วก็ความสวยของเขาไปดูต้นที่เอาจากเพื่อนมาก่อนดีกว่าไป นี่ครับผม น้องชายชน ดูหน้าไม้เขา สวยดูแดง คือ ปกติเนี่ยชายชนเขาจะป้ายเล็กๆป้ายเล็กๆนะฮะแต่ว่าต้นนี้เนี่ยค่อนข้างแบบไม่หลุด คือป้ายแดงแบบแทบจะ half ไม่ได้แทบอะ half แล้ว <laughs> half เลยนี่ก็ half อันนี้ก็ half ใบก็เกือบฝ่ามือนะ สวยลายดีครับสวยงามมากต้นนี้ ชอบชื่อนะต้นนี้ที่เราไปเดินซื้อเนี่ย ไม่ได้ต้นนั้นก็เอาต้นนี้มา นางไหมฮะ สวยงาม นี่ เขาบอกว่า ให้เลี้ยง แบบมีน้ำหล่อเอาไว้นะครับน่าจะชอบชื้นแล้วก็วัสดุปลูกเขาก็ใช้แค่มะพร้าวสับด้วยเดี๋ยวเรามาทดลองเลี้ยงกันว่าจะรอดไหมอ่ะโอเคครับก็ ถ้าใครนะครับชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ผมพาไปจตุจักรอีกหรืออยากดูต้นไม้ในบ้านของผมอีกคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสเมื่อไหร่เราพามาดูทันทีนะฮะไปก่อนดีกว่าครับไดอารี่หน้าดูกันว่าจะไปที่ไหนไว้เจอกันครับ